สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เดือดแน่ อันวาเตรียมชำแหละผู้บริหารประชาธิปัตย์ลั่น ขอพูดก่อนถูกขับออก นายอันวาสาและ สส.ปัตตานี และอดีตรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรควันที่ 18 ธันวาคมนี้ ตนได้เตรียมข้อมูลเสนอให้ที่ประชุมใหญ่พรรคได้รับทราบถึงปัญหาความตกต่ำของพรรคว่าเกิดจากผู้บริหาร พรรคจำนวนหนึ่งที่เห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ของพรรคและผู้บริหารพรรคบางคนก็ถูกครอบงำจนทำให้วุฒิภาวะของการเป็นผู้นำที่ดีของพรรคเสียไป ผมจะขอพูดความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ทั้งหมดให้สมาชิกพรรคทั้งประเทศได้มีโอกาสรับฟัง ซึ่งนี่อาจจะเป็นการพูดครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะถูกผู้บริหารสั่งให้กรรมการบริหารพรรค ขับไล่ผมออก หรือประกาศไม่ส่งผมลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งถัดไป นายอันวากล่าว นายอันวายังกล่าวอีกว่าส่วนกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคทั่วประเทศเมื่อได้รับฟังข้อเท็จจริงที่ตนพูดแล้วจะเห็นประการใดและจะแก้ไขอย่างไรก็แล้วแต่ที่ประชุมจะดำเนินการ เพราะตนถือว่าได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ความคืบหน้าล่าสุด ชวนหลีกภัยกรีดยับ สภาล่ม สอนรัฐบาลต้องเตรียมคนให้พร้อม เสียโอกาสทั้งสองฝ่าย ที่รัฐสภาในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงปัญหาสภาล่ม เนื่องจากองค์ประชุมไม่ครบ และเหตุการณ์ล่าช้า วันที่ 17 ธันวาคมว่า โดยทั่วไปที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากสมาชิกด้วยดีมาตลอด แต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีปัญหาองค์ประชุมไม่ครบ โดยเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา มีสมาชิกแสดงตนไม่ทัน และ วันที่ 17 ธันวาคม เกิดปัญหา องค์ประชุมขาด โดยมีผู้ไม่แสดงตนแต่อยู่ในห้องเป็นจำนวนมาก เท่าที่ตรวจสอบสมาชิก กดบัตรไม่ครบ แต่คนครบ ฝ่ายค้านกดบัตรไม่กี่คน ทำให้องค์ประชุมขาด ส่วนตัวไม่ขอวิจารณ์ แต่รัฐบาลต้องเตรียมคนให้พร้อม แต่ก็ไม่เป็นไรหากไม่เกิดบ่อย และในชวนกล่าวอีกว่า กล่าวย้ำว่าทั้งสององค์ประชุมเป็นหน้าที่ของสภาทั้งหมด ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล แต่ระบบรัฐสภา รัฐบาลมาจากเสียงข้างมาก ดังนั้น ฝ่ายรัฐบาลต้องมีความรับผิดชอบในเบื้องต้น ต้องพยายามทำให้องค์ประชุมให้ครบ แต่ฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ร่วมกัน ส่วนการขอตรวจสอบองค์ประชุมสามารถทำได้ในบางเรื่อง แต่ถ้าตรวจสอบองค์ประชุมทุกเรื่องก็จะทำให้มีปัญหา อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นเหตุการณ์เฉพาะกรณีที่เกิดขึ้นบางครั้ง แต่ภาพรวมการทำงานของสภายังเป็นไปได้ด้วยดี ซึ่งงานที่ช้าคือมีสมาชิกอภิปรายเป็นจำนวนมากใช้เวลามากขึ้น ซึ่งเคยหารือกันว่าจะจัดสรรส่วนในการอภิปรายตามเสียงของสสในสภานายชวนยังกล่าวอีกว่าภารกิจสภามีมากและมีข้อจำกัดในการบริหารเวลาให้สอดคล้องกัน เช่นเรื่องกระทู้ถาม กระทู้ถามแยก ที่รัฐมนตรีต้องไปตอบ และขอขอบคุณรัฐบาลที่ไม่เคยมาทำอะไรให้เสียหายกับกระบวนการของนิติบัญญัติ โดยให้บริหารตามกลไกของรัฐบาล ยอมรับว่ามีสสบ่นหลังเพิ่มวันประชุมเป็นวันศุกร์ เพราะต้องการไปต่างจังหวัด แต่การนัดประชุมเป็นความเห็นชอบร่วมกัน โดยสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมสภา วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส และจะเพิ่มวันศุกร์ โดยจะไปหยุดวันที่ 29-30 ธันวาคม เพื่อให้สสบางคนกลับต่างจังหวัด ซึ่งการตกลงเพิ่มวันประชุมเป็นภาระทุกฝ่าย แต่เป็นงานส่วนรวมนายชวนกล่าว นายชวนยังกล่าวต่ออีกว่าการทำงานของสภายังเป็นไปได้ด้วยดี ไม่ขัดข้อง ไม่มีตน ไม่มีปัญหา ไม่มีอะไรเป็นข้อห้าม สามารถทำได้เหมือนเดิม สามารถดำเนินการได้ แต่บางวาระที่เป็นเรื่องคณะกรรมาธิการ ซึ่งเป็นของสมาชิกทุกพรรค ไม่ใช่เพียงแค่รัฐบาลฝ่ายค้าน ไม่ควรมีปัญหาประท้วงจนทำให้ไม่ครบองค์ประชุมเพราะจะเป็นการเสียโอกาสทั้งสองฝ่าย ความคืบหน้าล่าสุด เสรีพิสุทธิ์ชี้ ศิระพาสื่อบุกบ้านริมน้ำ ผิดรัฐธรรมนูญ หลังศาลอาญายกฟ้อง ระบุเป็นการติชมโดยสุจริต เมื่อเวลา 8:30 น.ที่รัฐสภาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวถึงกรณีที่ศาลอาญายกฟ้องนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐกรณีให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ที่ตรวจสอบบ้านตนนั้นมีการรุกล้ำทางน้ำสาธารณะหรือไม่ โดยศาลวินิจฉัยว่าเป็นการติชมด้วยความสุจริตว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2563 นายศิระได้พาผู้สื่อข่าวลงเรือไปตรวจสอบท่าเทียบเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่บ้านของตนและกล่าวหาตนสร้างที่ท่าเทียบเรือ เกินกว่าที่ได้รับอนุญาตซึ่งตนได้ฟ้องเป็นคดีอาญาโดยศาลพิพากษาว่านายศิระมีความผิดฐานหมิ่นประมาทตนด้วยการโฆษณาโดยอ้างว่าตนเป็นสสและเป็นประธานคณะกรรมาธิการย่อมถูกตรวจสอบได้ จึงถือว่าการที่นายศิระมาตรวจสอบเรื่องนี้เป็นการทำหน้าที่สส จึงเป็นการติชมด้วยความเป็นธรรม ทำให้เข้าข้อยกเว้นว่าไม่ต้องรับโทษทั้งนี้ในสภาได้รับเอกสิทธิ์นำไปฟ้องร้องไม่ได้ แต่นอกสภาหากไปกล่าวหาหมิ่นประมาทใครก็สามารถฟ้องกันได้ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่าคดีนี้นอกจากจะเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วยังมีการเตรียมการติดต่อผู้สื่อข่าวลงเรือไปตรวจสอบ มีการเลี้ยงผู้สื่อข่าวซึ่งตนมีภาพหลักฐานทั้งนี้ปกติแล้วเวลามีคนนำเรื่องมาร้องเรียนกมธ.ตนในฐานะกมธ.ก็จะตรวจสอบและมอบหมายให้กมธ.แต่ละ คนรับผิดชอบ ตามความรู้ความสามารถ ส่วนศาลเวลามีใครฟ้องร้อง กันนั้นเจ้าหน้าที่ธุรการจะรับเรื่องไว้แล้วส่งเรื่อง หัวหน้าศาลหรืออธิบดีศาลว่าจะให้ พิพากษาคนใดเป็นผู้รับผิดชอบ โดยเรื่องนี้มีการ ไปเมคคนในเขตหลักสี่ซึ่ง เป็นเขตเลือกตั้งของนายศิระและทำหนังสือมาร้องเรียนแล้วนายศิระก็นำผู้สื่อข่าวลงเรือไปนั้น ซึ่งผิดรัฐธรรมนูญที่ต้องทำโดยกมธ.หากจะลงพื้นที่ต้องขอมติ ถึงจะเบิกค่าใช้จ่ายและจะมีเจ้าหน้าที่สภาไปด้วย และต้องกลับมารายงาน ไม่ใช่ไปเองแบบนี้แล้วศาลก็มายกฟ้องเช่นนี้ ต่อไปคนที่ไปฟ้องใครไม่ต้องไปที่ศาลแล้ว ไปที่บ้านผู้พิพากษา แล้วก็พิจารณาพิพากษากันไปเลย การที่นายศิระนำผู้สื่อข่าวลงเรือไปตรวจสอบท่าเทียบเรือบ้านผม ถือว่านอกระบบ การที่ศาลวินิจฉัยว่าเรื่องนี้หมิ่นประมาทแต่ติชมด้วยความเป็นธรรมนั้น คำว่าด้วยความเป็นธรรมเช่น ผมให้สัมภาษณ์ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ยึดอำนาจ มาแบบนี้คือการติชมด้วยความเป็นธรรม เพราะเป็นเรื่องจริง และเป็นประโยชน์ของสาธารณะ หรือพลเอกประยุทธ์ถวายสัตย์ไม่ครบ บริหารประเทศไม่ได้ ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ นี่คือการติชมด้วยความเป็นธรรม อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องอุทธรณ์กันต่อไป ซึ่งยังมีอีกหลายเรื่อง ไม่ต้องห่วงวันที่ 22 ธันวาคมก็รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายศิระจะพ้นสภาพสสหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าว